รู้สึกจะอันนี้หรือเปล่านะตึกนี้หรือเปล่า หรือตึกนู้น อันนู้นแน่เลย เพราะเขามีดาดฟ้าด้วย ใช่ไหม เนวาน่านะครับอันนี้คือที่พักผมนะ โอเคเรียบร้อยนะเดี๋ยวขึ้นไปห้องกันนะครับ โหพี่เขานำให้เลย
นี่ถอดรองเท้าตลอดนะคะ
ครับ
ไม่ใส่รองเท้าเข้าไปข้างใน
ครับ โอ้เงียบ ครับ อันนี้นะ
นะคะ
บี สิบห้า นะ จะมีล็อกเกอร์ให้นะแบบอย่างนี้เลย อ๋อ บี สิบห้า โอ้ล็อกเกอร์ใหญ่อยู่นะดีนะ
อยู่คืนเดียวเองเหรอคะ
คืนเดียวครับพอดีผมมาอีกจากหาดหนึ่งเอ้ยหาดไซรีครับ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับก็เลยอยากมานอนตรงท่าเรือ <laughs> ตรงนี้จากห้องปุ๊บตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเลยนะห้องน้ำรวมนะครับ อันนี้มี อ๋อไฟเขาเป็นเซนเตอร์เซนเซอร์นะครับเขามีสบู่ยาสระผมให้ ตรงนี้มีสองห้อง อ๋อนี่ก็มีอีกโอ้ห้องน้ำสะอาดจัง
ห้องน้ำมันลูกค้าฉี่แล้วมันจะมีกลิ่นขัดยังไงก็ยังมีกลิ่นอยู่
อ๋อ ครับครับ
อาบน้ำด้วยฉี่ด้วย
อ๋อ
มันจะมีกลิ่นนะคะ
สบาย
ด้านบนเดินนั่งดูวิว
อ๋อ ดาดฟ้าเหรอครับ อ๋อ
วิวข้างบนจะมี sunset ขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
อ๋อขึ้นไปทางนี้ อื มได้ได้ครับ
ดู sunset ข้างบนได้
ขอบคุณครับ โอเคนะครับก็เป็นโฮสเทลนะขอพูดเบาๆนะครับเพราะว่ามีคนพักอยู่นะ พอได้เป็น บี สิบห้า นะ มันปิดได้ไหมเนี่ยอ๋อปิดได้เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเปิดไฟดูสิ เป็นยังไง โอ้เตียงนุ่มดีจัง โอ้ยเปิดไฟแล้วโอ้มีตู้เซฟด้วยนะครับตรงหัวนอนเนาะ เตียงก็น่าจะโอเคนะเนี่ย มีผ้าห่มด้วย โอเคในกุญแจนะครับอาจจะเข้าไปดู หน่อย มีผ้าขนหนูให้นะครับ ผ้าห่มนะอันนี้ของผม มันก็บอกว่าที่นี่ที่พักผมนะครับมี ดาดฟ้านะเดี๋ยวขึ้นไปดูดาดฟ้าหน่อยนะครับ โอ้โหตรงนี้วิวสวยนะเนี่ย โอ้วิวสวย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้หกโมงกว่าๆนะผมขึ้นไปดูวิว ที่ชั้นสี่นะครับ ของที่พักนะ ตรงนี้ก็สวย ข้างหลังนะครับ